นายศิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีรับมอบปุ๋ยจำนวน 25 ตัน มูลค่าประมาณ 500,000 บาท จากมิสเตอร์เมดิเซน อังเดร กรรมการผู้จัดการบริษัทยาราประเทศไทยจำกัด เพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยจัดขึ้นที่อาคารทำการของกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงวังทับไซตำบลวังทับไซอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตร โดยมีเกษตรกรจากอำเภอดงเจริญ 50 คน อำเภอวังไซพูน 60 คน อำเภอสากเหล็ก 390 คน รวม 500 คน มารอรับปุ๋ยสูตร 16 16 16 ที่ทางบริษัทยาราประเทศไทยจำกัดนำมาแจกจ่ายให้ฟรีเพื่อนำไปบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 ด้านนายสิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรกล่าวว่าในฤดูกาลที่ผ่านมายอมรับว่าชาวสวนมะม่วงของจังหวัดพิจิตรได้รับผลกระทบจากราคาสินค้าที่ตกต่ำและไม่แน่นอน ซึ่งเป็นวิกฤตเศรษฐกิจเหมือนกันทั่วโลก อีกทั้งยังได้รับผลกระทบจากสภาวะภัยแล้งและสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นในฤดูกาลที่มะม่วงวังทับไซจะมีผลผลิตในช่วงเดือนในช่วงมกราคมถึงมีนาคม 2564 นั้น ทางจังหวัดพิจิตรจะส่งเสริมให้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และจะมีกิจกรรมที่หลากหลายให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัส ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยเพิ่มรายได้เพิ่มช่องทางการตลาดให้กับชาวสวนมะม่วงวังทับไซได้มีพื้นที่ในการปลูกมะม่วงมะยงชิดจำนวนเกือบ 20,000 ไร่ ได้มีรายได้เพิ่มเติมมากขึ้นอีกด้วย
Price, they are faced with drought, they are faced with floods. So farmers all around the world, like in Thailand, it's already very challenging to grow crops every day. So obviously when we have COVID coming at the same time, we see that in several places, farmers can get access to market, especially farmers which need to export around the world have been faced with many, many challenges. We see the situation here in Phichit, where farmers need to export their crops to Korea, and they have been faced with challenges to achieve that. So it has been definitely a challenge, not only because of COVID, it's because already being a farmer is challenging. So when on top of it, you bring the COVID-related challenges, it makes it even tougher. But farmers are very resilient. They always find solutions. They are very hardworking. And that's also why we wanted to show our support through this donation in Phichit, to show that how grateful we are to work with the Thai farmers.